ช่างเชื่อมอ็อกเล็กอาจจะยังอยู่กับทีม Livergool ในซีซั่นหน้า Yeah สวัสดีแฟนหงทุกคนครับ นี่คือ Livergool รู้ข่าวหงอยู่กับผมปาล์ม Livergool นักข่าวสายหงหลายๆคนนะครับที่มีความน่าเชื่อถือนะครับต่างก็ออกมาโพสต์ Twitter แล้วโพสต์ข้อความว่าในซีซั่นนี้ Livergool อาจจะไม่คว้าตัวใครมาแล้ว โดยเฉพาะกองกลางอาจจะปิด job ไปแล้วนะครับในซีซั่นนี้ เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งของอเล็กซ์ อ็อกเล็กแชมเบอร์เลนที่จะได้พิสูจน์ตัวเองในซีซั่นนี้ เพราะว่าถ้า Livergool ไม่ซื้อเพิ่มแล้ว และถ้าจะปล่อยออกไปทำให้ squad depth ของ Livergool เนี่ยมันพร่องไปจุดหนึ่งจะดันดาวรุ่งขึ้นมาก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้ไม่ทัน และนี่เป็นความเห็นของนักข่าวนักวิเคราะห์หลายๆคนนะครับที่คิดว่าถ้า Livergool ปิด job ไปแล้วจริงๆ ก็ยังจะไม่ขายอ็อกเล็กแชมเบอร์เลนเราไปดู squad depth ของ Livergool ในซีซั่นหน้ากันหน่อยนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลาง เริ่มต้นด้วยฟาบินโญ่ครับ ติอาโก้ อัลคันทารา จอร์แดน เฮนเดอร์สัน นาบีเกตา เจมส์ มิลเนอร์ อเล็กซ์ อ็อกเล็กแชมเบอร์เลน เคอร์ติส โจน ฮาวิ เอเลียต และฟาบิโอ คาวาโย แล้วถ้ามีข่าวอะไรมาอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ กับที่นี่ Livergool รู้ข่าวหง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับ Livergool แฟนหง แล้วก็ฝากไปติดตามที่ YouTube ไอ จี TikTok ด้วยนะครับ ลาไปก่อนฮะ Yeah.